นิทานเซน น้ำชาล้นถ้วย เรื่องที่หนึ่งซึ่งไม่อยากจะเว้นเสีย ทั้งที่เคยเอ่ยถึงแล้ววันก่อน คือเรื่องน้ำชาล้นถ้วย คือว่าอาจารย์แห่งนิกายเซนชื่อน้ำอิน เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศ และ professor คนหนึ่ง เป็น professor ที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศ ไปหาอาจารย์น้ำอิน เพื่อขอศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างเซน ในการต้อนรับท่านอาจารย์น้ำอินได้รินน้ำชาลงในถ้วย รินจนล้นแล้วล้นอีก professor มองดูด้วยความฉงนทนดูไม่ได้ จึงพูดโพล่งออกไปว่า ท่านจะใส่มันลงไปได้อย่างไร ประโยคนี้มันก็แสดงว่าโมโห ท่านอาจารย์น้ำอินจึงตอบว่า ถึงท่านก็เหมือนกัน อาตมาจะใส่อะไรลงไปได้อย่างไร เพราะท่านเต็มอยู่ด้วยความคิด ความเห็นตามความยึดมั่นถือมั่นของท่านเอง และมีวิธีนึกคิดคำนวณตามแบบของท่านเอง สองอย่างนี้แหละ มันทำให้เข้าใจพุทธศาสนาอย่างเซนไม่ได้ เรียกว่าถ้วยชามันล้น ท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จะเตือนสติเด็กของเราให้รู้สึกนึกคิด เรื่องอะไรล้น อะไรไม่ล้นได้อย่างไร ขอให้ช่วยกันหาหนทาง ในครั้งโบราณในอรรถกถาได้เคยกระแนะกระแหนถึงพวกพราหมณ์ที่เป็นทิสาปาโมกข์ ต้องเอาเหล็กมาตีเป็นเข็มขัดคาดท้องไว้ เนื่องด้วยกลัวว่าท้องจะแตกเพราะวิชาล้น นี่จะเป็นเรื่องที่มีความหมายอย่างไรก็ลองคิดดู พวกเราอาจล้น หรืออาจอยู่ด้วยวิชาทำนองนั้น จนใส่อะไรลงไปอีกไม่ได้ หรือความล้นนั้นมันออกมาอาละวาดเอาบุคคลอื่นอยู่บ่อยๆบ้างกระมัง แต่เราคิดดูก็จะเห็นได้ว่าส่วนที่ล้นนั้นคงเป็นส่วนที่ใช้ไม่ได้ จะจริงหรือไม่ก็ลองคิดดู ส่วนใดที่เป็นส่วนล้น ก็คงเป็นส่วนที่ใช้ไม่ได้ ส่วนใดที่ร่างกายรับเอาไว้ได้ ก็คงเป็นส่วนที่มีประโยชน์ ฉะนั้น จริยธรรมแท้ๆไม่ว่าจะล้น โปรดนึกดูว่าจริยธรรมหรือธรรมะแท้ๆนั้น มีอาการล้นได้ไหม ถ้าล้นไม่ได้ ก็หมายความว่าสิ่งที่ล้นนั้นมันไม่ใช่จริยธรรม ไม่ใช่ธรรมะ ล้นออกไปเสียให้หมดก็ดีเหมือนกัน หรือจะพูดอย่างลึกเป็นธรรมะลึก ก็ว่าจิตแท้ๆไม่มีวันล้น ไอ้ที่ล้นนั้นมันเป็นของปรุงแต่งจิต ไม่ใช่ตัวจิตแท้ มันล้นได้มากมาย แต่ถึงกระนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่า จิตแท้คืออะไร อะไรควรเป็นจิตแท้ และอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ใช่จิตแท้ คือเป็นเพียงความคิดปรุงแต่ง ซึ่งจะล้นไหลไปเรื่อย นี่แหละ รีบค้นหาให้พบสิ่งที่เรียกว่าจิตจริงๆกันเสียที ก็ดูเหมือนจะดี ในที่สุดท่านจะพบตัวธรรมะอย่างสูงที่ควรแก่นามที่เรียกว่าจิตแท้ หรือจิตเดิมแท้นั้น ซึ่งข้อนั้นได้แก่ ภาวะแห่งความว่าง จิตที่ประกอบด้วยสภาวะแห่งความว่าง จากตัวกู ของกูนั่นแหละคือจิตแท้ ถ้าว่างแล้วมันจะเอาอะไรมาล้น นี่แหละ เนื่องจากไม่รู้จักว่าอะไรเป็นอะไร จึงบ่นกันแต่เรื่องล้น การศึกษาก็ถูกบ่นว่าล้น และที่ร้ายกาจที่สุดก็คือ ที่พูดว่า ศาสนานี้เป็นส่วนที่ล้น จริยธรรมเป็นส่วนล้น คือส่วนที่เกิน คือเกินต้องการไม่ต้องเอามาใส่ใจ ไม่ต้องเอามาสนใจ เขาคิดว่าเขาไม่ต้องเกี่ยวกับศาสนาหรือธรรมะเลย เขาก็เกิดมาได้ พ่อแม่ก็มีเงินให้ ให้เขาเล่าเรียน เรียนเสร็จแล้วก็ทำราชการเป็นใหญ่เป็นโต โดยไม่ต้องมีความเกี่ยวข้องกับศาสนาเลย ฉะนั้นเขาเขี่ยศาสนาหรือธรรมะออกไปในฐานะเป็นส่วนล้น คือไม่จำเป็นนี่แหละ เขาจัดส่วนล้นให้แก่ศาสนาอย่างนี้ คนชนิดนี้จะต้องอยู่ในลักษณะที่ล้นเหมือน professor คนนั้น ที่อาจารย์น้ำอินจะต้องรินน้ำชาใส่หน้า หรือว่ารินน้ำชาให้ดูโดยทำนองนี้ทั้งนั้น เขามีความเข้าใจผิดล้น ความเข้าใจถูกนั้นยังไม่เต็ม มันล้นออกมาให้เห็นเป็นรูปของมิจฉาทิฏฐิ เพราะเขาเห็นว่าเขามีอะไรอะไรของเขาเต็มเปี่ยมแล้ว ส่วนที่เป็นธรรมะ เป็นจริยธรรมนี่เขาไม่จุอีกต่อไป ขอจงคิดดูให้ดีเถอะว่า นี่แหละคือมูลเหตุทำให้จริยธรรมรวนเรและพังทลาย ถ้าเรามีหน้าที่ที่จะต้องผดุงส่วนนี้แล้ว จะต้องสนใจเรื่องนี้ นิทานเซน เพชรที่หาได้จากโคลนในถิ่นสลัม เรื่องที่สอง เรื่องเพชรที่หาได้จากโคลนในถิ่นสลัม อาตมาต้องขอใช้คำอย่างนี้ เพราะไม่ทราบว่าจะใช้คำอย่างไรดีที่จะทำให้รวดเร็วและสั้นๆ ท่านจะรู้สึกอย่างไรก็ตามใจที่จะต้องใช้คำอย่างนี้ เพชรที่หาพบจากโคลนในถิ่นสลัม เรื่องนี้ก็เล่าว่า อาจารย์แห่งนิกายเซนชื่อกูโด เป็นอาจารย์ของพระจักรพรรดิแห่งประเทศญี่ปุ่นในสมัยนั้น ท่านอาจารย์องค์นี้ชอบเที่ยวไปไหนคนเดียวโดดๆ อย่างนักบวชเร่ร่อนแบบปริพาชก ไม่ค่อยได้อยู่กับวัดวาอาราม ครั้งหนึ่ง ท่านเดินทางไปยังตำบลอีโด เพื่อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งของท่านที่จะมีแก่คนอื่น ท่านได้ผ่านตำบลตำบลหนึ่ง เย็นวันนั้น ฝนก็ตกลงมา ท่านจึงเปียกปอนไปหมด และรองเท้าของท่านที่ใช้เป็นรองเท้าทำด้วยฟาง เพราะนักบวชนิกายเซนใช้รองเท้าฟางถักทั้งนั้น เมื่อฝนตกตลอดวัน รองเท้าก็ขาดยุ่ยไปหมด ท่านจึงเหลียวดูว่าจะมีอะไรที่ไหน จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้บ้าง ก็พบกระท่อมน้อยๆแห่งหนึ่งในถิ่นใกล้ๆนั้น เห็นมีรองเท้าฟางแขวนอยู่ด้วย ก็คิดจะไปซื้อสักคู่หนึ่ง เอาแห้งๆมาใส่ เพื่อเดินทางต่อไป หญิงเจ้าของบ้านหลังนั้นเขาถวายเลยโดยไม่ต้องซื้อ เมื่อเขาเห็นว่าเปียกปอนมาก ก็เลยขอนิมนต์ให้หยุดอยู่ก่อน เพราะฝนตกจนค่ำ ท่านก็เลยต้องพักอยู่ที่บ้านนั้นตามคำขอร้องของหญิงเจ้าของบ้าน หญิงเจ้าของบ้านเรียกเด็กๆและญาติๆมาสนทนากับท่านอาจารย์ ท่านสังเกตเห็นว่าสกุลนี้เป็นอยู่ด้วยความข้นแค้นที่สุด ก็เลยขอร้องให้บอกเล่าตรงๆ ไม่ต้องเกรงใจว่าเรื่องเป็นอย่างไรกัน หญิงเจ้าของบ้านก็บอกว่า สามีของดิฉันเป็นนักการพนันแล้วก็ดื่มจัด ถ้าเผอิญเขาชนะเขาก็ดื่มจนไม่มีอะไรเหลือ ถ้าเขาแพ้เขาก็ยืมคนอื่นเล่นอีก เพิ่มหนี้สินให้มากขึ้น เขาไม่เคยมาบ้านเลย เป็นวันเป็นคืนหรือหลายวันหลายคืนก็ยังมี ดิฉันไม่รู้จะทำอย่างไรดี ท่านอาจารย์กูโดว่าไม่ต้องทำหรอก ฉันจะช่วยทำแล้วก็ว่า นี่ฉันมีเงินมาบ้าง ช่วยให้ซื้อเหล้าองุ่นมาให้เหยือกใหญ่ๆเหยือกหนึ่ง แล้วก็อะไรที่ดีๆน่ากิน เอามาให้เป็นจำนวนเพียงพอ เอามาวางที่นี่ แล้วก็กลับไปทำงานตามเรื่องเถอะ ฉันจะนั่งอยู่ที่นี่ ตรงหน้าที่บูชา ข้อนี้หมายความว่า บ้านนั้นก็มีหิ้งบูชาพระ เมื่อผู้ชายคนนั้นกลับมาบ้านเวลาดึก เขาก็เมา เขาก็พูดตามประสาคนเมา เมียโว้ย กลับมาบ้านแล้วโว้ย มีอะไรกินบ้างโว้ย ซึ่งก็เหมือนเหมือนกับเมืองไทยเรานี่แหละ นี่ก็ลองคิดดู คนคนนี้จะเป็นอย่างไร ฉะนั้น กูโดท่านอาจารย์ที่นั่งหน้าหิ้งพระก็ออกรับหน้าบอกว่า ฉันได้มีทุกอย่างสำหรับท่าน เผอิญฉันติดฝนอยู่ที่นี่ ภรรยาของท่านเขาขอร้องให้ฉันพักที่นี่ตลอดคืน ฉันก็ควรมีส่วนตอบแทนท่านบ้าง ฉะนั้นขอให้ท่านบริโภคสิ่งเหล่านี้ตามชอบใจ ชายคนนั้นดีใจใหญ่มีทั้งเหล้าองุ่นมีทั้งปลา มีทั้งอาหารต่างๆ เขาก็ดื่มและรับประทานจนหลับไปไม่รู้สึกตัวอยู่ตรงข้างๆเข่าของท่านอาจารย์กูโดที่นั่งสมาธิตลอดคืนนั้น ทีนี้พอตื่นเช้าขึ้นมาชายคนนั้นก็ลืมหมดไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะเมื่อคืนนี้เขาเมาเต็มที่และถามว่าท่านเป็นใครและจะไปที่ไหนท่านอาจารย์ก็ตอบว่าอ๋ออาตมาคือกูโดแห่งนครเกียวโตกำลังจะไปธุระที่ตำบลอีโดตามเรื่องที่ว่ามาแล้วเมื่อกี้นี้ ถ้อยคำอย่างนี้มันประหลาดที่ว่าบางครั้งก็มีอิทธิพลมากมายคือว่าชายคนนั้นละอายจนเหลือที่จะรู้ว่าจะอยู่ที่ไหนจะแทรกแผ่นดินหนีไปที่ไหนก็ทำไม่ไหวแทรกไปไม่ได้มันละอายถึงขนาดอย่างนั้นแล้วก็ขอโทษขอโพยขอแล้วขออีกจนไม่รู้จะขออย่างไรต่อหน้าอาจารย์ของพระจักรพรรดิซึ่งจับพลัดจับผลูเข้ามาอยู่ที่บ้านเขาท่านกูโดก็ยิ้มละไมอยู่เรื่อยก็พูดขึ้นช้าๆบอกว่าทุกอย่างในชีวิตนี้มันเปลี่ยนแปลงเรื่อยเป็นกระแสไหลเชี่ยวไปทีเดียวและทั้งชีวิตนี้มันก็สั้นเหลือเกินด้วยถ้ายังเล่นการพนันและดื่มอยู่ดังนี้ก็หมดเวลาที่จะทำอะไรอื่นให้เกิดขึ้นหรือสำเร็จได้นอกจากจะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์แล้วก็จะทำให้ครอบครัวพลอยตกนรกทั้งเป็นกันไปด้วยความรู้สึกอันนี้ได้ประทับใจนายคนนั้นมีอาการเหมือนกับว่าตื่นขึ้นมาในโลกอื่นเหมือนกับตื่นขึ้นมาจากความฝันในที่สุดก็พูดกับท่านอาจารย์ว่าที่ท่านอาจารย์กล่าวนั้นมันถูกหมดเลยมันถูกอย่างยิ่งถ้าอย่างไรก็ขอให้กระผมได้สนองคุณพระอาจารย์ที่ให้คำสอนที่ประเสริฐนี้ฉะนั้นขอให้กระผมออกติดตามท่านอาจารย์ไปส่งท่านอาจารย์ในการเดินทางครั้งนี้สักระยะหนึ่งท่านอาจารย์กูโดก็บอกว่าตามใจสองคนก็ออกเดินทางไปได้ประมาณสามไมล์ท่านอาจารย์ก็บอกว่ากลับเถอะนายคนนี้ก็บอกขออีกสักห้าไมล์อาจารย์คะยั้นคะยอให้กลับบอกว่าถึงคราวต้องกลับแล้วนายคนนั้นก็บอกว่าขออีกสักสิบไมล์เถอะในที่สุดก็ต้องยอมพอถึงสิบไมล์ท่านอาจารย์ก็คะยั้นคะยอให้กลับเขาก็ว่าขอตลอดชีวิตของผมเถอะนี่ก็เป็นอันว่าไปกับท่านอาจารย์ไปเป็นนักบวชแห่งนิกายเซนซึ่งต่อมาก็เป็นปรมาจารย์พุทธศาสนาแห่งนิกายเซนในญี่ปุ่นนิกายเซนทุกสาขาที่เหลืออยู่ในญี่ปุ่นทุกวันนี้ออกมาจากอาจารย์องค์นี้องค์เดียวเท่านั้นล้วนแต่เป็นลูกศิษย์ที่สืบมาจากอาจารย์องค์นี้องค์เดียวท่านกลับตัวชนิดที่เราเรียกกันว่าเพชรที่พบจากโคลนในถิ่นสลัมนี้เป็นอย่างไรบ้างก็ลองคิดดู ในประเทศญี่ปุ่น นายกรัฐมนตรีบางคนก็มาจากเด็กที่ขายเต้าหู้ หาบหนังสือพิมพ์ ก็เป็นนักเขียนหนังสือพิมพ์น้อยๆสั้นๆ และเขื่องขึ้นเขื่องขึ้นจนเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อเสียง และไปเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยหนึ่งในที่สุด นี่เราจะบอกเด็กๆตาดำๆของเราว่า สิ่งต่างๆนั้นมันเปลี่ยนแปลงกันได้ เด็กๆเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร ในฐานะของเขา เขาจะทำตัวให้เหมือนกับเพชรที่พบจากโคลนในถิ่นสลัมได้อย่างไร โดยมากเขามักจะขายตนเองเสียถูกๆ จนเป็นเหตุให้เขาวกไปหาความสุขทางเนื้อหนังต่ำๆเตี้ยๆ ก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคารพตัวเอง ท้อถอยต่อการที่จะคิดว่ามันเป็นได้มากกว่านี้ พระพุทธเจ้าท่านก็ยังตรัสว่า อัตตานังนะทะเทยโปโส แปลว่า เป็นลูกผู้ชาย เป็นบุรุษ ไม่ควรซึ่งให้ตน ให้ซึ่งตนนี้หมายความว่า ยกตนให้เสียแก่กิเลส หรือธรรมชาติฝ่ายต่ำ มันก็ไม่ได้คิดที่จะมีอะไรที่ใหญ่โตมั่นคง ที่จะเป็นนั่นเป็นนี่ให้จริงจังได้ ข้อนี้เรียกว่า เราควรจะถือเป็นหลักจริยธรรมข้อหนึ่งด้วยเหมือนกัน